สวัสดีพี่น้องป้องต้น
สวัสดีครับ
ป้องกลาง ป้องปลาย ถูกแล้ว เอาครับวันนี้ผมอยู่กับเอ็ดปลาซิวอ่าวทีมงานจกข้อห่างครับวันนี้
นี่ก็พอเก็บปลาดับคือเอานะครับพี่น้องมาเบิ่งพามาตกปลาสลิดไปทอด
ครับ
พอได้แก้มเรา
เอ็ดปลาซิวอ่าวท่านได้เคยตกปลาสลิดครับเดี๋ยวมื้อนี้พามาตกปลาสลิดนี่ครับขั้นของเขาครับ
นี่ครับขั้นของผมครับ
<laughs> อืมมื้อนี้เฮาอยู่หมายหมานของเฮาครับหมายหมานนี่หมายหมาน
ว่าแม่นเหยื่อเหยื่อนี่เหยื่อนี่ว่าแม่นเหยื่อธรรมดาเด้อครับบ่แม่นหมูทั่วไปเด้อครับ
หมูยังครับ
บุรินบุรินหมูอวกาศเนี่ยต้องมาจากอวกาศเท่านั้นครับมาจากต่างดาวแม่นเหยื่อพิเศษถ้าเหยื่อหมูน้ำมันมันบ่กินมันฉลาดมันเคยกินมันล่ะทั่วโลกนี่มาจากอวกาศ
เอา
เจอกัน
มื้อนี้เฮาอยู่หมายหมานครับมื้อนี้สิได้หน่อยได้หลายปานใดรอชมครับ
พี่น้องแต้มแรกครับผม
สุดยอดนาจิวเอาขึ้นมามีตัวใหญ่เอ๊ะไซโบเหมือนกันครับ
เก็บปลาดับมาแล้วครับ
อีกหนึ่งตัวครับใส่งามครับผมใส่ง่ายครับ
โอ้ใส่ใหญ่อีกแล้วครับเสี้ยนจิ๋วครับวันปลาแรดรถใหญ่ครับสุดยอดครับเสี้ยนจิ๋ว
ใส่สวยครับพี่น้องใส่งามครับอีกหนึ่งแต้มครับ ใส่สวยครับ
โอ
หนึ่งหนึ่ง้แต้มครับ
ย เซียนจิวสลิดดำ เซียนจิวสลิดดำครับตัวใหญ่มาก
โอ้โหสุดยอดครับ สุดยอดเซียนเอ โอ้โห
สลิดควายครับสลิดควาย ตัวสีดำ
ตัวใหญ่มากครับ
สวยสวย
โอ้โห
เอา ใส่ปิ้งครับ ใส่ปิ้งสลิดใส่ปิ้ง เอา
โอ้โห
โอ้ย ลูกมันครับตัวนี้จะปล่อยนะครับมันตัวน้อย ลูก เอา โอ้ย
ตัวเก่าวะเนี่ย
มาจิวมาจิว
อีกหนึ่งตัวครับ
ใส่ปิ้งครับใส่ปิ้ง
เฮาบ่เน้นอันนี้เน้นลายไว้ก่อน
จิวจิว
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
จิว ใสสวยครับสลิดควาย โอ้โห
โอ้โหสุดยอดครับ
สลิดควายอีกแล้วครับพี่น้องพี่น้องเอ้ย สลิดควายครับพี่น้องสลิดควายดำปี้ปี้เลย
โอเคครับ
หืมหืมหืม หืมเป็นไงครับ หืม
โอ้โห
สลิดควายครับสลิดควาย
สุดยอดครับ
เอาพี่น้อง มาเบิ่งผลงานเฮาครับบัดนี้สิกลับแล้วครับ
มาดูผลงานครับผลงานมื้อนี้
ครับเนี่ยครับ
ผลงานเฮาสามคนครับมาสามคนครับบัดนี้บ่ได้มาสี่คน
อืม มีแต่ไซส์บิ๊กเลยครับ
นี่ครับ ผลงาน นี่มีใส่งามเลยครับมีแต่บักใหญ่เลยครับ
ถุย เต็มหน้าเลยครับโอ้ย
เอานำไปพี่น้องเบิ่งเนี่ย เซียนจิว เอาดึงลงมาพี่ละ เอาดึงลงมากูก็ได้
นี่ครับพี่น้องหนึ่ง
หนึ่งแต้ม สอง
สาม
สาม สี่ ห้า หกเจ็ด แปดเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่
สิบแปดบวกไว้
ห้า สิบหก เจ็ดสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบ เจ็ดยี่สิบ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบอันนี้ยี่สิบเก้าตัวนี้ครับ สามสิบ สามสิบตัวพอดีติเกี่ยว
งาน
ปลาขาวกับพี่
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดก็ปลาขาวว่ะ
คลิปนี้สิบแปดบวกครับพี่น้อง
เออ นี่สิบแปดบวกสามสิบบวก
อ่ะถึงเวลาแล้วครับเข้าบ้าน
เอา เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องกดไลค์
แช่
กดติดตาม
กดซับตะไคร้
กดซัน ว่าไปว่ากินไข่
ไปใส่ ปลาสลิด
เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆครับผมโปรดติดตาม
ครับ
ติดตามหยัง
ติดตามผมครับ
เอาสิไปตกปลาใส่ติดตามครับ
ตามครับพี่น้องสำหรับวันนี้
สิไปไม้ใดมื้อนี้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ